สวัสดีค่ะ ดิฉันธนสรอมาตยกุลค่ะ
สวัสดีค่ะดิฉันศศิชารัตนถาวรนะคะขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเช้าวันใหม่ค่ะวันนี้เช้าวันเสาร์ที่10สิงหาคม2556สวัสดีคุณผู้ฟังทางวิทยุครอบครัวข่าวด้วยค่ะ
ค่ะ สัปดาห์นี้ก็หยุดยาว 3 วันนะคะเนื่องจากเป็นสัปดาห์แห่งวันแม่แล้ว
ค่ะ
เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะ
ค่ะ
SMS 4838777 นะคะ คุณทำอะไรเพื่อแม่แล้วหรือยัง หรือว่าอยากจะบอกรักคุณแม่ก็ได้เช่นเดียวกัน
ค่ะ
พาคุณแม่ไปเที่ยวไหนก็บอกเล่ากันได้
นะคะก็ให้เข้ากับบรรยากาศช่วงเวลาแห่งความสุขที่เราก็จะได้ใช้วันหยุดนี้นะคะเป็นวันพิเศษกับครอบครัวด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เช้าวันนี้นะคะก็มีประเด็นข่าวที่น่าสนใจหลากหลายประเด็นด้วยกันประเด็นหนึ่งที่เราคงจะต้องติดตามอย่างใกล้ชิดก็คือเรื่องของสภาพดินฟ้าอากาศนั่นเองนะคะตอนนี้หลายจังหวัดทางภาคเหนือและอีสานก็เรียกว่าอ่วมอรไทยไปตามๆกันเนื่องจากว่าถูกฝนตกหนักติดต่อกันมาหลายวันเนี่ยนะคะก็ส่งผลให้น้ำท่วมบ้างดินโคลนถล่มบ้างนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ที่หน้าหนังสือพิมพ์ไทยรัฐค่ะพาดหัวรองเรื่องนี้เอาไว้นะคะบอกว่าเหนืออ่วมหนักน้ำท่วมดินถล่มทางดอยภูคาขาดเชียงรายปิดถนนอุตุเตือนว่าให้รับมือกับพายุให้ดีนะคะตอนนี้อย่างที่จังหวัดเชียงรายเนี่ยค่ะเขาบอกว่ามีฝนตกหนักตั้งแต่ช่วงเย็นวันพฤหัสบดีที่8สิงหาคมต่อเนื่องจนกระทั่งถึงเช้าเมื่อวานนี้นะคะวันศุกร์ทำให้น้ำป่าจากดอยนางแลตำบลนางแลอำเภอเมืองเชียงรายไหลทะลักท่วมบ้านดอยพระบาทและบ้านป่าแฝกตำบลนางแลถนนผลโยธินนั้นมีน้ำท่วมผิวถนนฝั่งมุ่งหน้าไปอำเภอแม่สายตั้งแต่บริเวณหน้ามหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงรายไปจนถึงสามแยกบ้านเด่นตำบลแม่ข้าวต้มระดับน้ำก็สูง30เซนติเมตรค่ะตำรวจจราจรต้องปิดถนนฝั่งที่ถูกน้ำท่วมเป็นระยะทางกว่า8กิโลเมตรเลยทีเดียวส่วนที่อำเภอแม่จันเกิดดินสไลด์ปิดถนนสายกิ่วสไตแม่สลอง บริเวณบ้านจกรณะตำบลป่าตึงประมาณสัก10เมตรเช่นเดียวกับที่อำเภอแม่สวยเกิดดินสไลด์ปิดถนนสายแม่สวยฝางช่วงหลักกิโลเมตรที่19ถึง20ตำบลป่าแดดถนนบ้านห้วยไคร้ห้วยน้ำอุ่นตำบลวาวีแล้วก็ถนนสายวาวีถนนดอยช้างกิโลเมตรที่11ถึง12ตำบลวาวีในขณะเดียวกันอำเภอเชียงของน้ำป่าจากดอยห้วยน้ำม้าไหลเข้าท่วมหลายหมู่บ้านในตำบลสถานนะคะทำให้ชาวบ้านถูกตัดขาดจากโลกภายนอกส่วนที่อำเภอเชียงแสนแม่น้ำแอบเอ่อล้นท่วมบ้านแม่แอบหมู่11บ้านห้วยน้ำเย็นหมู่13แล้วก็บ้านป่าตึงหมู่5ตำบลบ้านแซวด้วยค่ะไปต่อที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนนะคะเกิดฝนตกหนักตลอดทั้งคืนของ คืนวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาก็เลยทำให้น้ำป่าไหลหลากท่วมถนนทางเข้าหมู่บ้านกรุงไม้สักตำบลปางหมูระดับน้ำนั้นก็สูงประมาณ 20 เซนติเมตรคนที่ใช้รถใช้ถนนก็ต้องระมัดระวังกันสักนิดหนึ่งในการเดินทางนะคะส่วนชุมชนเคหะในเขตเทศบาลเมืองแม่ฮ่องสอนระดับน้ำสูงประมาณ 30 เซนติเมตรชาวบ้านเดือดร้อนประมาณ 20 ครอบครัวปริมาณน้ำในแม่น้ำปายก็เพิ่มขึ้นจากเดิมอีกประมาณ 50 เซนติเมตรนะคะแต่ไปตรวจสอบดูแล้วก็พบว่ายังอยู่ในระดับที่ปลอดภัยทางนี้ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดแม่ฮ่องสอนก็ออกประกาศเตือนภัยสำหรับประชาชนให้เตรียมรับมืออุทกภัย วาตภัยและดินโคลนถล่มที่อาจจะเกิดขึ้นได้ในช่วง 2-3 วันนี้โดยเฉพาะในพื้นที่อำเภอเมืองแม่ฮ่องสอนอำเภอปางมะผ้าและก็อำเภอปายให้เฝ้าระวังอย่างใกล้ชิดเพราะว่ามีฝนตกลงมาต่อเนื่องหากมีปริมาณน้ำฝนมากกว่า100 มิลลิเมตรก็ให้อพยพประชาชนตามหมู่บ้านเสี่ยงภัยในทันทีค่ะ ส่วนที่จังหวัดน่านนะคะนายชุมพรแสงมณีผู้ว่าราชการจังหวัดน่านมีคำสั่งให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเฝ้าระวังน้ำป่าไหลหลากและดินโคลนถล่มหลังจากเกิดฝนตกสะสมต่อเนื่องโดยเฉพาะในพื้นที่อำเภอบ่อเกลืออำเภอสองแควอำเภอบ้านหลวงแล้วก็อำเภอเฉลิมพระเกียรติที่มีสภาพภูมิประเทศเป็นภูเขาลาดชันและป่าไม้ถูกทำลายไปมากพร้อมทั้งจัดตั้งศูนย์อำนวยการเฉพาะป้องกันและบรรเทาอุทกภัยวาตภัยและดินโคลนถล่มจัดเตรียมกำลังเจ้าหน้าที่และเครื่องไม้เครื่องมืออุปกรณ์ต่างๆเตรียมพร้อมตลอด 24 ชั่วโมงด้วยนะคะ และในช่วงสายวานนี้ก็มีฝนตกหนักในพื้นที่อำเภอปัวค่ะทำให้ดินภูเขาอุ้มน้ำไม่ไหวสไลด์ตัวลงมาทับถนนสาย 1256 ปัวบ่อเกลือเส้นทางนี้เนี่ยเป็นทางขึ้นอุทยานแห่งชาติดอยภูคาช่วงกิโลเมตรที่ 31-33 โดยเฉพาะบริเวณหน้าศาลเจ้าพ่อภูคานั้นที่บอกว่ามีดินสไลด์ทับพื้นถนนเป็นระยะทางกว่า100 เมตรทีเดียวรถยนต์ไม่สามารถวิ่งสัญจรไปมาได้ค่ะสำหรับเส้นทางนี้เป็นหนึ่งในจุดเสี่ยงที่มักจะเกิดเหตุดินสไลด์ทับขวางถนนเป็นประจำอยู่แล้วนะคะส่วนที่จังหวัดเชียงใหม่ฝนตกเกิน100 มิลลิเมตรในพื้นที่อำเภอฝางอำเภอแม่อายแล้วก็อำเภอชัยปราการมีน้ำป่าหลากท่วมในหลายพื้นที่อย่างที่อำเภอชัยปราการเนี่ยเขาบอกโอ้โหตกหนักมากนะคะปริมาณฝนสูงถึง120 มิลลิเมตรเกิดน้ำป่าเข้าท่วมพื้นที่บ้านหนองบัวต้องอพยพประชาชนกว่า10 ครัวเรือนหนีน้ำไปยังที่โรงเรียนบ้านห้วยไผ่ทั้งศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคเหนือจังหวัดเชียงใหม่ก็บอกนะคะว่าฝนที่ตกหนักในภาคเหนือตอนนี้เกิดจากร่องความกดอากาศต่ำที่เข้ามาแทนที่พายุมังคุดที่เพิ่งจะสลายตัวไปเมื่อคืนที่ผ่านมาทำให้ภาคเหนือหลายจังหวัดนั้นยังคงมีฝนตกหนักต่อเนื่องต่อไปโดยเฉพาะพื้นที่ตอนบนของจังหวัดเชียงใหม่อย่างอำเภอฝางอำเภอเชียงดาวแล้วก็อำเภอชัยปราการเพราะฉะนั้นประชาชนในพื้นที่ต่างๆเหล่านี้จะต้องระมัดระวังน้ำป่าไหลหลากแล้วก็ต้องคอยฟังประกาศเตือนจากกรมอุตุนิยมวิทยาจากกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยแล้วก็หน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องด้วยนะคะไม่เฉพาะพื้นที่ต่างๆเหล่านี้อย่างกรุงเทพณตอนนี้ก็มีฝนตกโปรยปลายลงมาด้วยเหมือนกัน
ค่ะ ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นใครที่จะเดินทางณตอนนี้
ค่ะ
กรุงเทพมหานครเองหรือว่าหยุดยาวเนี่ยใครจะขึ้นเหนือก็ต้องเช็คสภาพดินฟ้าอากาศระมัดระวังด้วย ถ้าไม่ได้ไปก็ดีที่สุดนะคะ
ค่ะ
ไปดูเรื่องของ เขตความไม่สงบในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้เมื่อวานนี้ที่จังหวัดนราธิวาสนะคะเจ้าหน้าที่ทหารเกิดประทะกับกลุ่มก่อความไม่สงบนะคะเจ้าหน้าที่วิสามัญไป2ศพค่ะ พาดหัวหน้าหนึ่งของหนังสือพิมพ์ไทยรัฐล้อมปะทะเดือดวิ RKK 2ศพนะคะยึด M16 ปล้นจากค่ายทหารซึ่งเมื่อวานนี้ทางพันเอกธนิตแสงจันทร์หัวหน้าชุดปฏิบัติการพิเศษกอรมนภาค 4 ส่วนหน้าส่วนที่กำลังเข้าพิสูจน์ทราบในหมู่บ้านพงยืติหมู่ 9 ตำบลลาโละอำเภอรือเสาะจังหวัดนราธิวาสหลังได้รับแจ้งว่ามีกองกำลังติดอาวุธ RKK จำนวน 6 คนแฝงตัวอยู่ในบ้านเตรียมก่อเหตุร้ายพบคนร้ายทั้ง 6 คนแยกย้ายกันนอนพักผ่อนอยู่ในเปลสนามนะคะที่ผูกเอาไว้ที่ชายคาบ้านก็กระจายกำลังกำจับล้อมแต่ว่าคนร้ายไหวตัวเปิดฉากใช้ปืนกราดยิงใส่เจ้าหน้าที่จนเกิดการประทะเดือดค่ะเป็นระลอกระลอกนานกว่า30 นาทีกระทั่งเสียงปืนสงบลงก็เข้าเคลียร์พื้นที่พบศพคนร้ายถูกยิงนอนจมกองเลือดอยู่2ศพทราบชื่อก็คือนายมูฮัมหมัด ซาแปอิงนะคะแวกะจิอายุ 27 ปี แล้วก็ยังมีนายอุสมานแวกะจิอายุ 24 ปีเป็นน้องชายของนายมูฮัมหมัดซาแปอิงนะคะไปพบปืน M16 ตกอยู่2กระบอกสายไฟจุดชนวนระเบิดแล้วก็ยังมีของกลางอื่นๆใส่ไว้ในกระเป๋าสะพายสีดำด้วยต่อมาชุดเก็บกู้วัตถุระเบิดและทำลายวัตถุระเบิดก็ไปตรวจเก็บหลักฐานในที่เกิดเหตุสอบสวนทราบว่านายมูฮัมหมัดซาแปอิง หนึ่งใน2คนร้ายที่เสียชีวิตเนี่ยนะคะมีหมายจับคดีลอบวางระเบิดเจ้าหน้าที่ทหารบาดเจ็บ3นายที่หน้าโรงเรียนบ้านบางโงปูโละอำเภอรือเสาะเมื่อวันที่ 25 กันยายนปี 51 ที่ผ่านมาส่วนปืน M16 ทั้ง2กระบอกที่ยึดได้ตรวจสอบพบหมายเลขเป็นปืนที่คนร้ายบุกโจมตีแล้วก็ปล้นไปจากฐานปฏิบัติการพระองค์ดำสังกัดร้อยรอ15212 ชก.นราธิวาส 38 ตำบลมะรือโบตกอำเภอระแงะจังหวัดนราธิวาสเมื่อวันที่ 19 มกราคมปี 54 ค่ะ ทางด้านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาผบ.ทบ.นะคะได้ออกมากล่าวถึงการเผยแพร่คลิปเรื่องของขบวนการ BRN ขอยุติการเจรจาสันติภาพกับคณะตัวแทนจากรัฐบาลไทยบอกว่าเท่าที่ตรวจสอบเนี่ยนะคะยังไม่มี เป็นเพียงการพูดออกมาในคลิปก็ได้ให้ทางกอรมนภาค 4 ส่วนหน้าตรวจสอบกับหน่วยราชการอื่นแล้วยังไม่ได้ยืนยันในเรื่องนี้คงจะต้องรอเวลาสักเล็กน้อยนะคะว่าข้อสรุปคืออะไรเท่าที่ทราบทางนายกรัฐมนตรีในฐานะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมก็ได้เตรียมเรียกประชุมคณะกรรมการขับเคลื่อนนโยบายและยุทธศาสตร์แก้ไขปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้ในสัปดาห์หน้าเพื่อหาหนทางในการปฏิบัติให้ดีที่สุดค่ะ
ค่ะ มาดูคดีสะเทือนขวัญในสังคมนะคะเพราะว่าที่จังหวัดระนองเนี่ยมีครอบครัวครอบครัวหนึ่งถูกฆ่ายกครัวเลยนะคะ
ค่ะ
แล้วลูกเนี่ยอายุ7 ขวบเท่านั้นเองก็เสียชีวิตไปด้วยนะคะล่าสุดตำรวจตามจับคนร้ายได้แล้วค่ะเหตุการณ์ผ่านไปเพียงแค่วันเดียวนะคะอันนี้จากพาดหัวหน้าในของหนังสือพิมพ์คมชัดลึกบอกว่าจับ2มือฆ่า3ศพระแวงตีท้ายครัวพาพวกปาดคอทิ้งชาวบ้านรุมสาปแช่งค่ะอย่างที่บอกไปนะคะว่ากรณีคนร้ายไปใช้อาวุธมีดสังหารพ่อแม่ลูกในครอบครัวของคุณสุรชัยถนนแก้วเสียชีวิตโหดเหี้ยมรวม3ศพเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเช้ามืดวันที่8สิงหาคมที่ผ่านมาในบ้านหลังหนึ่งที่ตำบลนาคาอำเภอสุขสำราญจังหวัดระนองล่าสุดเมื่อวานนี้ตำรวจทำงานรวดเร็วมากจริงๆค่ะจับกุมตัวคนร้ายได้2คนนะคะชื่อนายสุริยาชัยวันและนายสัญญาแก้วดำค่ะที่ ก่อเหตุแล้วก็ตำรวจก็นำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพนะคะสอบสวน2คนก็บอกว่ามูลเหตุที่ลงมือฆ่า3ศพในครั้งนี้ก็มาจากที่นายสุรชัยผู้ตายซึ่งเป็นเพื่อนกับผู้ต้องหาทั้งสองนั้นเดินทางไปหานายสุริยาที่บ้านช่วงกลางดึกแต่ว่าตอนนั้นนายสุริยานั้นออกเรือไปหาปลาแล้วก็ทิ้งภรรยาไว้ที่บ้านคนเดียวเมื่อนายสุริยาทราบว่านายสุรชัยไปหาที่บ้านก็เกิดอาการไม่พอใจค่ะเพราะโดยส่วนตัวก็ระแวงว่านายสุรชัยซึ่งมีนิสัยเจ้าชู้เคยมีภรรยามาแล้วถึง3คนจะมีจุดประสงค์ไม่ดีคือไปเรียกตัวเองที่บ้านกลางดึกและภรรยาอยู่คนเดียวไง
ค่ะ
ก็คิดไปเองว่าผู้ตายนั้นอาจจะคิดอะไรกับภรรยาของตัวเองหรือเปล่านะคะก็เลยโทรศัพท์ไปต่อว่านายสุรชัยแล้วก็เกิดการทะเลาะกันก่อนหน้าที่จะเกิดเหตุด้วยต่อมานายสุริยานำเรื่องไปปรึกษานายสัญญาได้เรื่องเลยค่ะปรึกษาหารือกันบอกถ้าอย่างนั้นเราวางแผนฆ่านายสุรชัยกันไหมแล้วก็สบช่องจริงๆพอช่วงเช้ามืดเนี่ยนำอาวุธขวานมีดสปาต้าแล้วก็มีดพระบุกเข้าไปทำร้ายคนในบ้านจนเสียชีวิตไป3รายบาดเจ็บสาหัส1รายส่วนสาเหตุที่ต้องฆ่าเด็กด้วยเพราะว่าต้องปิดปากเนื่องจากเด็กอายุ7ขวบเนี่ยคือรู้เรื่องหมดแล้วไง
ค่ะ
แล้วก็รู้จักผู้ต้องหาทั้งสองคนเป็นอย่างดีด้วยนะคะขณะที่นายณัฐวัฒน์ถนนแก้วพี่ชายของผู้เสียชีวิตเนี่ยบอกว่าดีใจที่ตำรวจติดตามจับกุมตัวคนร้ายได้รวดเร็วแต่ก็เสียใจไม่คิดว่าคนที่รู้จักกันอย่างนี้เป็นเพื่อนบ้านกันด้วยจะมาฆ่ากันได้โดยเฉพาะการทำร้ายหลานทั้งสองคนอายุแค่7ขวบทำให้ตนและชาวบ้านรับไม่ได้ก็หวังว่าฆาตกรทั้งสองคนจะได้รับโทษสาสมกับการกระทำในครั้งนี้ด้วยค่ะ
ค่ะไปดูอีกหนึ่งเหตุการณ์สะเทือนขวัญที่เกิดขึ้นเมื่อวันที่ 8 นะคะสิงหาคมที่ผ่านมากรณีที่คนร้ายเนี่ยนะคะใช้ปืนฆ่า ว่าที่เจ้าสาวของตัวเองนะคะแล้วก็ฆ่าแม่ด้วยนะคะตอนนี้เจ้าหน้าที่ก็เรียกได้ว่าออกหมายจับเรียบร้อยแล้วนะคะเป็นคดีที่อุกฉกรรจ์แล้วก็โหดเหี้ยมทารุณมากเลยทีเดียวพาดหัวหน้าหนึ่งของหนังสือพิมพ์
โอ้โห
Daily News ค่ะล่ามือปืนทมิฬฆ่าว่าที่เจ้าสาวแม่หากสู้สั่งจับตายทันทีแฉประวัติสุดโชคโชนนะคะซึ่งกรณีนายทศพลแหกร้านอายุ 35 ปีนะคะใช้อาวุธปืนขนาด 9 มม. ยิงนางสาวเกวลินหงทองอายุ 28 ปีเป็นว่าที่เจ้าสาวและนางวิมลหงทองอายุ 53 ปี มารดาจนเสียชีวิตภายในร้านตกแต่งรถยนต์ตำบลห้วยกะปินะคะโดยจากภาพกล้องวงจรปิดเนี่ยสามารถจับภาพเอาไว้ได้นะคะขณะลงมืออย่างโหดเหี้ยมและเขาบอกว่าเดินส่ายสะโพกหลบหนีไปอย่างไม่สะทกสะท้านเลย
นี่ค่ะ ภาพขณะเกิดเหตุ ยังย้อนกลับมาดูด้วยนะ
ใช่ค่ะสาเหตุก็คาดว่าน่าจะเกิดจากความหึงหวง เหตุเกิดเมื่อช่วงค่ำของวันที่ 8 สิงหาคมที่ผ่านมานะคะความคืบหน้าเรื่องนี้ตอนนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจก็สอบสวนรวบรวมพยานหลักฐานเพื่อขออนุมัติหมายจับจากศาลจังหวัดชลบุรีเพื่อจับกุมคนร้ายเรียบร้อยแล้วนะคะพร้อมกันนี้ได้กำชับเจ้าหน้าที่ตำรวจทุกนายที่ปฏิบัติภารกิจเกี่ยวกับคดีนี้ให้ระมัดระวังตัวอย่าประมาทเด็ดขาด เนื่องจากนายทศพลนะคะถือว่าเป็นบุคคลอันตรายพกพาอาวุธปืนติดตัวอยู่ตลอดเวลาแล้วก็มีประวัติถูกจับในคดีอาวุธปืนและยาเสพติดมาแล้วในหลายท้องที่ด้วยกันนายทศพลประกาศกร้าวเลยนะคะบอกว่าหากเจ้าหน้าที่ตำรวจต้องการจะจับกุมให้มาจับตายเท่านั้นและไม่มีวันยอมให้จับเป็นอย่างแน่นอนนะคะดังนั้นหลังจากนี้หากระหว่างที่เจ้าหน้าที่ตำรวจนำกำลังเข้าจับกุมและนายทศพลเนี่ยเกิดขัดขืนต่อสู้ไม่ยอมให้จับกุม เจ้าหน้าที่ตำรวจบอกว่าอนุญาตให้สามารถจัดการขั้นเด็ดขาดด้วยการวิสามัญคนร้ายได้ทันทีนะคะเบื้องต้นขณะนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจก็กระจายกำลังตามล่าตัวนายทศพลตามบ้านญาติและก็บ้านเพื่อนอย่างไม่ลดละและก็คาดว่าไม่นานนี้จะสามารถนำตัวนายทศพลมาดำเนินคดีได้อย่างแน่นอน ซึ่งทางสารวัตรเวรสภ.เสม็ดจังหวัดชลบุรีเจ้าของคดีนะคะบอกว่าขณะนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจเสนออนุมัติขอหมายจับ จาก